ที่ทำให้ไตอ่อนแอ นั่นก็คือปริมาณของเลือดและคุณภาพของเลือด เราจะบำรุงเลือดยังไง ที่ทำให้ไม่ให้ไตเราอ่อนแอ กลยุทธ์ในการป้องกันไตไม่ให้ไตเสื่อมไวเขาพูดเลยว่าข้อแรกก็คือ ทั้งปริมาณและคุณภาพของเลือด และที่สำคัญที่สุด ถ้าคุณมีศักยภาพนะ คุณดื่มไปเลยคู่นี้นะ ก็คือตัวเนี้ยเป็นสมุนไพรเสกตีที่ดูแลไต มีมะขามป้อม มีก้านตอง มีเสกตี มีเชียงดา แล้วก็มีกระชายดำดูแลพวกอวัยวะต่างๆนะคะ โดยเฉพาะระบบขับถ่าย ระบบปัสสาวะนะคะ และที่สำคัญที่สุดเกี่ยวกับระบบทางเดินนะคะเกี่ยวกับหัวใจไตตับนี่ได้เลยนะคะ1ขวดสามารถดื่มได้1เดือนค่ะ ส่วนอันเนี้ยก็คือดูแลเลือด คุณยอมเถอะค่ะ คุณยอมเถอะ สุดท้ายในการตัดสินใจ คุณจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คู่นี้เลยนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องเลือดนะ ดื่มแล้วจะชัดเจนมาก เพราะว่ามีฝางเสนช่วยเกี่ยวกับเลือด ช่วยเกี่ยวกับลม มันจะตัดวงจรตรงนี้ไปได้เลย และนี่คือปริมาณของเลือดนะ ว่าเลือดจะต้องดี เลือดจะต้องเข้มข้น มันเพิ่มทั้งปริมาณและคุณภาพ เพราะฉะนั้นวันนี้เราปิดวงจรเกี่ยวกับปริมาณและคุณภาพของเลือดได้ด้วยตำรับนี้เลยค่ะ เรนโบนี่ People Fish การลังเลคือล้มละลาย และที่สำคัญที่สุดตัดสินใจวันนี้สุขภาพดีวันนี้ค่ะ ยืนยันอยู่ตรงนี้ว่า สุขใดเท่าร่างกายที่ปลอดภัยปลอดโรค สุขภาพดูแลกันไว้เถอะ สุขภาพเลิศๆมีค่ายิ่งกว่าทองค่ะ วันนี้ปลอดภัยไร้โรคโชคดี มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ